เรามา reset ตัวคอบ่าไหล่กันดีกว่าครับ ตรงเนี้ยใช้งานทุกวันมันหายตึงเป็นปลิดทิ้งเลยครับ reset ทุกวันใช้งานได้ดีทุกวันครับ วิธีก็คือนั่งแบบนี้ครับกางขาเล็กน้อย แล้วก็เอามือนะครับ ด้านขวาจับขาด้านซ้ายสลับข้างกันนะครับ จับเหนือเข่านิดนึงนะครับ แล้วก็เอาศอกนะห้อยลงไปตรงเนี่ยขาด้านในตรงเนี้ยแล้วก็หุบเข้ามาให้ชิดกันเลยครับ หลังจากนั้นเอามือประสานท้ายทอยนะครับ เอาก้มตัวลงไปแล้วก็ยกขึ้นอึ๊บเนี่ยพอหมุนขึ้นมานะครับ มันจะตึงตรงบ่าแล้วก็ตรงปีกโอ้โหมันตึงไปหมดเลยครับ อย่างเงี้ยมันก็ reset ได้สิครับเนี่ยใช้งานได้ดีเลยทำไปเลยครับ5ครั้ง10ครั้งหนึ่ง สอง สามอย่าทำเร็วเกินนะครับเดี๋ยวเป็นตะคริวสี่พอตึงแล้วก็ลงห้า หกพอก่อนก็ได้ครับ สมมุติเมื่อยแล้วก็พอก่อนครับแล้วพอหายเหนื่อยเนี่ยทำซ้ำสักประมาณ3เซตก็ได้ครับถ้าอีกข้างหนึ่งก็จับขาอีกฝั่งแล้วก็เอาศอกลงไปในรูเอามือประสานท้ายทอย แล้วก็ตั้งแขนประมาณเนี้ย หนึ่ง สอง สาม ห้าง่ายใช่ไหมครับโอเคครับทำงานเยอะๆอย่าลืม reset มันทุกวันนะครับไม่งั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นก้อนเป็นลำแล้วก็แก้กันไม่ได้โอเควันนี้ผมหมอนนท์ไปก่อนสวัสดีครับ